สรุปผลการรายงานงานการตลอดชีวิตประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนสมาชิกในห้องสมุด จำนวนสมาชิกทั้งหมด สองพันหกร้อยหกสิบแปด คน จำนวนสมาชิกใหม่ หกสิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ คน การให้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืน ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืนให้บริการยืมคืนสื่อหนังสือภายในห้องสมุดจำนวน สิบห้า คนปริมาณหนังสือที่ยืม ยี่สิบหก เล่ม และให้บริการให้บริการอินเทอร์เน็ตจำนวน สิบ คนเพื่อสืบค้นและสมัครสมาชิกห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมบ้านหลังเรียน สอง กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษาสกรกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนให้บริการส่งเสริมการอ่านให้กับภาคีเครือข่ายและนำหนังสือออกให้บริการเปลี่ยนหมุนเวียนตามบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดส่งเสริมการอ่านผ่านออนไลน์พร้อมนำใบความรู้แจกให้กับประชาชนทั่วไปได้อ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษาประชาชนทั่วไปที่โรงเรียนวัยแก้วเพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้พร้อมนำหนังสือออกให้บริการ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย จัดกิจกรรมโครงการเปิดห้องสมุดแห่งการเรียนรู้ Open the Book Open the World เปิดหนังสือ เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ เข้าร่วมโครงการสกรระดับอำเภอเชียงยืนส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย เข้าร่วมโครงการสกรระดับอำเภอเชียงยืนพัฒนาหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้คู่ความยั่งยืน ปีที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด